มุกครับ
ผู้หญิงคนสุดท้ายของการแข่งขันทำให้ยังคงก้าวไปต่อ และไปยืนอยู่ตำแหน่งห้าคนสุดท้าย มุกหมายเลขแปดครับ
มาเป็นอันดับหนึ่งเต้ครับ
ด้วยลีลาและอันเข้มข้นของเขาครับทำให้คนไทยทั้งประเทศนะฮะเทใจให้เขาและให้เขาได้ไปต่อเต้หมายเลขหนึ่งฮะ
ตั้มครับ
เดินก้าวสู่ตำแหน่งห้าคนสุดท้ายอย่างสง่างามครับ ตั้มหมายเลขสอง
ขอแสดงความยินดีกับ ซีดีครับ
หนุ่มน้อยคนนี้ยังได้ไปต่อในห้าคนสุดท้ายครับ
และนี่ คือคำตัดสินของคุณ คนไทยทั้งประเทศครับ เสียใจด้วยครับคุณไม่ได้
ตัดสินให้เป็นหกคนสุดท้าย อาเมนโสธิพันธ์คำลือชาครับ คุณพ่อมีอะไรอยากจะบอกกับลูกชายคนนี้บ้างครับ
ก็คิดถึงอาเมนครับ แล้วก็ เอ่ออาเมนทำได้ดีที่สุดแล้วพ่อภูมิใจในตัวลูกครับ
คุณแม่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สนับสนุนลูกคนนี้มาตลอดอยากจะบอกอะไรกับลูกชายของเราคนนี้บ้างครับ
ก็ ลูกทำดีที่สุดแล้วค่ะ ขอบคุณมากทุกๆคนค่ะ
ขอบคุณคำลือชาครับผม
สุดฟ้า ก็ไม่สามารถกันเรา แค่ห่างกันเพียงเอื้อมมือ แต่การ ได้รักเธอ นั่นคือของสำคัญกว่า และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่ง ไหนไหน ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืม เธอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีก็ช็อกช็อกกันไปนะคะ
แน่นอน
เพราะสัมภาษณ์หลังหลังแบบว่าประกาศรางวัลเอ้ยประกาศผลเลย
<laughs>
คิดไหมคะว่าจะเป็นอาเมนอ่ะ
เออ มันมีติ่งนิดๆที่รู้สึกว่า จะใช่เพราะว่าบังเอิญเมื่อวานเนี่ยเมื่อกี้เล่าให้พี่โจพี่มาฟังว่าพอกลับบ้านเนี่ยก่อนล้มตัวลงนอนเนี่ยกลับคิดถึงคำพูดตัวเองเรื่องแบบว่าเรื่องของคำว่ามิติ เนี่ยนะฮะคือแบบไปเราเราพูดว่าเราอยากเห็นอาเมนในมิติอื่น นะพอเป็นความรู้สึกนี้เกิดขึ้นมางั้นเราก็เลยย้อนกลับไปคิดว่าแสดงว่าอาเมนเนี่ยที่แสดงให้คนอื่นได้เห็นเนี่ยมันคือมิติเดียว คนดูอาจจะแบบ ชินแล้วก็ ไม่ได้รู้สึกอะไรก็ได้อะไรเงี้ยนะก็ นี่แหละในเนี้ยแหละคือรายการ The Star ที่แบบบางทีมันก็มีเรื่องช็อก ช็อกบ้าง
สะดุดตรงไหนคะพี่มาว่าง
ฮะ
สะดุดกันตรงไหนถึงกลายเป็นอาเมนเนี่ย
คนลืม
ไม่เออคืออย่างนี้พอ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 คนที่เก่งมากๆอะนะแล้วแล้วแล้วคนก็มีความรู้สึกว่าอ๋อโอเคยังไงก็ต้องได้คะแนนดีอยู่แล้วอะนึกออกมาเนี่ยมันคิดอย่างนี้ไงนึกออกไหมก็เลยแบบว่า เออไม่เป็นไรหรอกคงจะมีคนโหวตอยู่แล้วแหละก็ไปช่วยคนที่ไม่เก่งบ้างคนที่ตัวเองแบบชอบมากกว่าบ้างเนี่ยก็มันก็อย่างเงี้ยก็เลยเป็นอย่างนี้ทุกทีเป็นอย่างนี้ทุกที
ก็พูดไม่ออกต้องพูดจริงๆเพราะมันเขาเขาเก่งอะเขาเก่งจนเราคิดว่ายังไงมันไม่มันอาจจะยืนพี่ยังคิดว่าอยากจะอยู่ในสามคนสุดท้ายด้วยซ้ำไปนี่พูดจริงๆเพราะว่าด้วยความสามารถด้วยอะไรหลายๆอย่างเขาเขาสามารถไงแต่ว่า
นั่นน่ะดิ
เราก็ เราก็จุกอกเหมือนกันนะนะพูดจริงๆเพราะเราก็ไม่รู้จะทำยังไงไงคือเมื่อประชาชนเขาเลือกของเขาอะเราก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆแต่ว่าถ้าว่าถามในความความรู้ความสามารถที่เราเลือกเขามาเราคิดว่าเราน่าจะพาเขาน่าจะมีศักยภาพที่ไปถึงเท่านั้นเองอะครับก็เลยข้อเสียดายยอมรับว่าเสียดาย
อาจจะเป็นจังหวะด้วยนะคะ
อื ม
เขาดีนะ
ดีดีทุกอย่างดีหมดน่ะแต่ดิฉันคิดว่า <laughs> ไม่โหวตหรือหรืออาจจะโหวต
โหวต แต่ไม่พอ
แต่ไม่พอ
เออ
มันไม่พอ
ไอ้อันนั้นเป็นเหตุผลเป็นเหตุผลทางคณิตศาสตร์
คนอื่นมันเยอะกว่า
<laughs> โหวตโหวตแต่ไม่พอ
เออแต่แพทเขาเก่ง แพทเขาเก่งมากนะทุกปีเนี่ยเขาไม่ไม่ไม่มีพลาดเลยนะเรื่องการคำนวณนะไม่ไม่ใช่หมอดูนะเขา
เออ
อ๋อ
ไม่มีใครสู้เขาแล้วนะ
จากสถิติอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
ใช่
ค่ะ
เฮ้ยอย่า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 ตัดงี้ออกอากาศนะเดี๋ยว
อ่ะ เอาวีคหน้าดีกว่าค่ะวีคหน้าวีคหน้า
เออ
วีคหน้าก็เป็นเพลงเพลงเพลงป๊อปใช่ไหม
มองยังไงบ้างคะ
วิกวิกหน้ามีมีคู่ป่ะหรือยังยังไม่ยังไม่
ป๊อป
เป็นป๊อปกับ
คู่ใช่ไหม
dance
อ๋อเป็นป๊อปกับแดนซ์
ป๊อปป๊อปแดน
ป๊อป dance ใช่ไหมก็ก็ตามความสามารถแล้วกันเอางี้ก่อนตอนนี้เรามีหน้าที่
เออ เออ
เราจะให้ช่วยอ่ะลูกกับลูกอ่ะ
เออ
ก็มันผ่านมาตั้งสามแล้วแล้ว
ลูกลูกเราทุกคนเนี่ย
ลูกเราลูกเราทุกคน
เออ
ยังไงก็อย่าลืมโหวตกันเนาะไม่ว่าจะ
ครับ
ใครก็ตาม
<laughs> ต้องโหวตต้องกันหนำอะเนอะ
ก็
มันต้องกันหนำอะ
ต้อง ก็ขอให้เป็นเป็นเป็นอะไรที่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 ประชาชนได้ดูแล้วก็อยากจะแบบขอขอแรงใจหรือขอกำลังเงินว่าสนับสนุนเด็กที่มีความสามารถด้วยอ่ะอยากให้เป็นไง
ก็ ไม่ก็ขอขอให้เป็นเรื่องของมหาชนจริงๆอะนะก็ก็ตรงนี้แหละครับก็ฝากฝากน้องๆเอ่อทั้งทั้งห้า <laughs> ที่เหลือ <laughs> จะจะพูดทั้งหก
ยังไม่อยากให้ไป
เออฮะ
ค่ะก็ต้องเชียร์กันต่อไปนะ
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวจะมาดูชุดอาทิตย์หน้าด้วยนะคะ
อ๋อเบาๆชุดเขาหรูหราตลอด
อ๋อห่านยังนึกไม่ออกเลยเหมือนกัน
นะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ได้ไหม
ฮะชุดคนขับรถ
ชุดชุดชุด
นี่ มีเห็ดสด
ขอบคุณค่ะ
เออ
กลับบ้านเบาๆค่ะก็ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างคะอ่ะ
ครับ <laughs> ตอนนี้ก็อืมมันรู้สึกบอกไม่ถูกนะครับแต่ว่ามันมันไม่ได้รู้สึกเศร้าใจครับรู้สึก
ค่ะอืม
โอเคครับเหมือนเราทำเต็มที่แล้วครับผมฮะ
ค่ะ ก็ อย่างที่บอกเนาะมันอะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่ครับ
ค่ะ คือเพื่อนๆดูสีหน้าแล้วไม่คิดว่าเป็นอาเมนซะด้วยซ้ำอาเมนว่าไงบ้างคะ
จริงๆจริงๆผมตื่นมาตอนเช้าผมรู้สึกสะกิดตั้งแต่ตอนเช้าแล้วมันเป็นความรู้สึกที่มัน
เหรอ
<laughs> บอกไม่ถูกก็เลยแบบเอ้ยแอบแบบเอาของที่เราตากไว้มาเก็บข้าวเก็บของให้มันเข้าที่ไว้หน่อยครับ
อ่า อ๋อ
แล้วก็มาตอนนี้อ๋อ
เหมือนเก็บของเตรียมไว้อืมค่ะคิดว่าวันนี้เราอาจจะพลาดตรงไหนคะ
<laughs> เป็นอย่างนี้นี่เองใช่ครับ ผมรู้สึกว่าผมทำเต็มที่เลยนะครับทุกวีคเลยนะครับแต่ว่าเพื่อนๆผมทุกคนพี่น้องผมทุกคนเขาทำได้ดีมากครับผมแล้วผมก็รู้สึกว่าความสามารถรอบตัวของเขาเนี่ยมากกว่าผมเยอะมากเลยครับแล้วเขาก็สมควรที่จะยืนอยู่ต่อแทนที่ผมจริงๆครับ
อ่า ค่ะก็มีแฟนคลับมาเชียร์ด้วยบางส่วนอยากจะบอกอะไรแฟนคลับ
ใช่ ก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนจริงๆนะครับผมที่แบบคอยช่วยคอยเป็นกำลังใจให้มาให้แบบผมอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ผมจะบอกว่าผมจะไม่หยุดอยู่กับที่แน่นอนครับผมจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนครับขอบคุณมากจริงๆครับ
ค่ะออกจากบ้านไปนี่คิดถึงใครมากที่สุดนะห้าคน
เนี่ยคิด ห้าคนจริงคิดถึงทุกคนเลยครับแต่ว่ามากที่สุดก็คงเป็นพี่ตั้มกับซีดีครับเพราะว่าเราสนิทกันมาตั้งแต่รอบ
ที่เหลือ อืม
รอบออดิชั่นเลยเลยแบบรอบรอบห้าครับแล้วก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับ
ค่ะก็ ก็ต้องส่งกำลังใจให้ไปเนาะ
ครับผมก็
ค่ะ
อยากจะฝากเพื่อนๆทั้งห้าคนนะครับผมช่วยเชียร์พวกเขาด้วยนะครับเพราะว่าวีคต่อไปเนี่ยมีทั้งสองเพลงนะครับผมแล้วก็มันจะเป็นงานหนักมากจริงครับแต่ว่าพวกเขาทุกคนนับทำได้แน่นอนครับขอมันแค่กำลังใจนะครับอย่าลืมกดโหวตพวกเขาทั้งห้าคนด้วยนะครับผม
ค่ะแล้วก็พูดถึงอาเมนว่าต่อไป อนาคตมองไงบ้างคะกับวงการอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผมต่อไปอนาคตผมก็คงอยากจะอยู่ในวงการดนตรีอะครับผมเพราะว่ามันดนตรีมันก็เป็นเหมือนชีวิตนะครับผมมันก็
อืม
ผมจะพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆครับผมแล้วก็ถ้าใครเห็นความสามารถในตัวผมก็ช่วยผมหน่อยแล้วกันครับ
ค่ะอ่ะฝากเนื้อฝากตัวแฟนๆไว้หน่อยค่ะก่อนจากบ้านไปแล้ว
ครับผมก็อันนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายครับที่ผมจะได้ยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนจริงๆครับผมแล้วก็เดี๋ยวเชื่อว่าเราก็คงได้เจอกันข้างนอกครับผมครับ อย่าลืมทักกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่แจ๊กกี้เลยครับ